กบ เราให้บุญไว้เด้อยังไม่ตื่นใช่ไหมตอนนี้ยังไม่ตื่นนะ
กี่โมง ตี 5ประมาณตี 5ตี 6 โมงนะ
ตี 5ก็ประมาณอาจจะตื่น แต่เรา 4:20 อันนั้นก็ตี 5กว่า เราให้บุญเด้อกบ ให้บุญค้างไว้เลย ให้บุญบารมีเรา แล้วตื่นขึ้นเห็นวาจารับเอาได้เลย และไม่ว่าวาจานี้ดังอยู่ที่แห่งใดเป็นของใคร คนนั้น รับเอาได้เลย รับเท่าไหร่ได้เท่านั้นเพราะบุญสั่งไว้แล้ว และให้โดยเป็นประจำเปิดไว้ด้วย แล้วก็ทุกคนด้วยใครต้องการบุญคิดว่าเรามีบุญเร็วกว่าก็เอาไปได้เลย เอาไปจัดการกับชีวิตตนเอง เอาไปจัดการกับชีวิตคนในครอบครัวกับเทวดาข้างเคียง กับเทวดาในถิ่นที่อยู่อาศัย กับเปรตทั้งหลายผู้ลำบาก กับยักษ์คนธรรพ์กุมภัณฑ์นาคผู้ยังลำบาก ทุกคน ทุกเทพทุกเทพทุกเทพทุกกลุ่มเทพทุกกลุ่ม ก็อยากได้บุญ เพื่อเสริมพลังบารมีของตนเสริมสิริ มงคลของตน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นเป็นธรรมดา ที่อยากจะมีความสุข นี่คือสัตว์โลกทั้งปวง ไม่มีสัตว์โลกตัวใดอยากมีความทุกข์ ไม่มีสัตว์โลกผู้ใด ที่เป็นสัตว์ชั้นสูง อยากจะมีความทุกข์ แต่เราต้องก้าวข้ามความทุกข์ด้วยความบากบั่นข้ามทุกข์ด้วยการลุยกับทุกข์ไป ไม่ใช่ว่าข้ามทุกข์โดยการไม่ได้ลุยแต่จะไม่จุ่มลงทุกที่คือโดดข้ามไปเรื่อย ลุยได้จังหวะก็โดดข้ามไปเรื่อยไม่ใช่จะลุยอยู่กับความร้อนเกินไป ต้องรู้จักวิธีการจัดการกับชีวิตตนเองบาปเก่าเรามีเยอะของแต่ละคน ก็อย่าประมาทเพราะว่าบาปเวลามันให้ผล มันเป็นทุกข์มากๆถ้าเราทำบุญไว้บุญจะเป็นเหมือนเรือรองรับเอาเราไม่ให้จมลงไปในกระแสบาป บุญ เป็นเหมือนกับพลังงานอันพิเศษทำให้เราโดดข้ามหลุมบุญหลุมบาปที่เราสร้างไว้รอบตัวเอง หรือโดดหนีจากบาปที่อยู่ในแดนบาปที่มันกำลังดึงเราไป มันดึงเหนี่ยวรั้ง เราตลอดเวลาเป็นธรรมดาของกระแสบาป มันจะเหนี่ยวรั้งเรา และเป็นธรรมดากระแสบุญ ก็จะหนุนเราให้เราหนีจากบาป แต่ต้องทำตามคำสอนของพุทธะ เพราะ ศาสนาของผู้อื่นจะไม่ปล่อยให้เป็นอิสระเหมือนพุทธะ เท่าที่สังเกตและ ดูคร่าวๆของศาสนาอื่นนะ แต่พุทธะนี่คือสอนให้พวกเรา เป็นอิสระ เป็นอิสระแม้แต่จากการเป็นลูกศิษย์ของพระองค์อีกด้วย คือรอดแล้ว นิพพานแล้วจบกันหมดเลย ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ใคร ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นพรรคพวกของพุทธะ พุทธะก็ไม่ได้อยากมีใครเป็นพรรคพวก พุทธะอยากแค่ว่า ปรารถนาอยู่ประจำว่าให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ พุทธะมีแค่นั้น และเมื่อผู้ปฏิบัติตามได้พ้นทุกข์แล้ว ทุกอย่างก็จบกัน จะเคารพบูชากันก็ตอนที่ยังมีขันอยู่เท่านั้น พอดับแล้วทุกอย่างก็จบ มันเป็นอย่างนี้นะ ศาสนาพุทธ มีความประเสริฐ แน่นอน ไม่เอาใครไว้เป็นขี้ข้า ส่งจนถึงที่สุด เอา ทุกคนคงเข้าใจ ไม่ยากนัก แต่เพียรน่ะยาก การเข้าใจไม่ยากมาก แต่ความเพียรนี่แหละที่จะทำไปนี่แหละยากมาก เราให้บุญบารมีของเราเด้อกบ หมดไหม หมดคำถามไหม
ไม่มีค่ะ สัญญาณมันตัดค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวดูเอาตัวสำรองใส่ มันถ่ายไปหน่อยนึงแล้วมันก็หยุดไปเลย
เดี๋ยวทำไมว่าสัญญาณไม่เข้า